สักจิกชเอลพู่มใจเสนอผลิตภัณฑ์เล่าสินค้าเล่าและเสริรชนส่วนผลิตประคุณทานทั้งหลายมาสมใส่ผลิตภัณฑ์เล่าเพื่อให้สินค้าเล่าก้าวไปสู่สากลและนอกจากนี้อย่าให้ผากส่วนที่เกี่ยวของส่งเสริมผลิตภัณฑ์เล่าและจำกัดการนำเขาสินค้าบางประเภทท่านจะเป็นสินค้า ที่ท่านคิดว่าเล็กหน่อยและนี่แหละโตการสำคัญในการดึงเอาเงินตาออกสู่ต่างประเทศเซ่งเมือนีเองจะมีผลิตภัณฑ์ใดเดสักจึกชะแนล,ลขอจุมมือพระเด็พประคุณทานไปหาส้มพร้อมๆกันเนื้อบน,นีเขาเจ้าคัดพิเศษมีกลิ่นหอมนุม่มแซ่บถึงใจกระส้ายขาวจากพื้นป่า สางพุ่มกลุ่มกันให้ห่างกายโยเกิร์ตจากธรรมศาสตร์กินเลวช่วยดีทอกทองช่วยในระบบขับถ่ายเหตให้ห่างกายสดสื่นผลิตภัณฑ์พงมวิเศษเพียงแต่ใส่อาหารก็เหตให้มีกลิ่นหอมเป็นตะเสบและหนาลองเส้นข้าวเปียกาโอทองเส้นนุ่มแซบถึงใจยาสีเขียวเล่าสูตรพุนทาน สีแลว้วปากหอมสื่นใจไพ่ไพก็อยากมอกรีนเฮิร์บบามท่าตุ่มเก่แ,กแพ่ผลิตจากสมนุนไพรธรรมศาสตร์ลอยเปอร์เซ็นตขึ้นลดไฟขึ้นลดเมล์ขึ้นลิฟต์ขึ้นเฮือขึ้นยน่นและเหยีดเก่ามะหัวอย่าลืมคิดหอดยาดมการนูคำ่ำบรรเทาความหิวด้วยสาลีวานบานเกินสดแซบแบบธรรมศาสตร์ ไม่ทูเล้ากาพญนาคมีขาไม่ไพ่สันดีปูกจากประเทศเล่าน้ำยาซักผ้าก้าสายลุงซักเลวผ้านุ่มผ้าหอมทนนานเขาจีสำเร็จหูปปังทองติโตได้ทุกทีเมื่อทานหูซึกหิวเขาหอมมะลิเล่าหน้าเล่าหน้าดีบ่มีเคมีเจื้อปนเขาเจ้าคัดพิเศษกาพญนาคคู่ หวงแล้วคือมีผู้สาวมานั่งกินนำ้ำน้ามะพร้าวหวานนามม้ามะพร้าวแทบานเกินกินแล้วเมียบดา่าเฮดเวียกกันคืนเก่งกาแฟแซบ่บกาแฟดีต้องกาแฟผู้เพียงบริเวณจากเมืองเรางามแขวงสารวันกาแฟซีนุปปากซองและกาแฟดาวเฮืองน้ำตาลสวรรคเขตใส่นน่อยๆน่อยก็หวานคือกับคนสวรรคเขต ผลิตภัณฑ์เล้าแฟบกาจมปาน้ำยาหล่างจานบริสุทธิ์น้ำยาปะผนุ่มจมปาและทิพซูกาจมปาผลิตภัณฑ์เล้าที่ท่านต้องเลือกแฟบจมปาไส้หน่อยหน่อยแต่มีฟองไหลและมีกลิ่นหอมติดเนื้อผ้าสไลกล้าครีนล่างหน่อยหน่อยแต่มีคุณภาพไหลเกลือเล้า ใสน้หน่อยก็เข็มมีทั้งเกลือบันเกินเลือเวิร์คัมเลือกซือได้ตามใจชอบเส้นมีดำสำหรับผู้หญิงผู้ที่มักจิ้มจุ่มผลิตภัณฑ์เล่าเส้นมีขาวสาลิกานําดื่มสาลิกาและเครื่องอัดลมสาลิกาพิเศษแป้งนัวสาลิกาที่ทุกคนต้องมีไว้ประดับเพื่อนพอรสชาตดดีแ่บนัวถึงใจ ใส่ปนกบปากเซหรือใส่ปนกบเลี้ยงจันทร์ก็แซ่บจนเลียแขนซอกสำหรับคลิปนี้ขอลาไปซื้อผลิตภัณฑ์แปลงนัวล่าวก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี